ตอนแรกอยากเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์แต่พอเรียนจบสาขา interior แล้วอะคุณแม่ก็บอกว่าอุตส่าห์เรียนจบแล้วไปทำงานก่อน ก็เลยได้ไปจับงานจริง ได้ออกแบบจริง ซึ่งโปรเจกต์แรกก็เป็นโปรเจกต์ที่จีนเลย แล้วเราก็ได้เห็นความเป็นไปได้ว่างานออกแบบสร้างจริง มันต้องผ่าน process อะไรบ้าง challenge ต้องมีอะไรบ้าง ต้องผ่านคนบอร์ดอะไรบ้าง รู้สึกมันเป็นงานที่ทรงเกียรติน่าเชื่อถือ แล้วก็มีความ challenge ในสายงานนะคะ จือรู้สึกว่างาน interior มันสร้างความยิ่งใหญ่ได้มากกว่านั้นนะคะ Everyday life นะคะก็คือตื่นมา ideally ถ้าทันก็จะนั่งสมาธิสวดมนต์ เพราะว่าคุณแม่เป็นครูสอนสมาธิได้นั่งมาตั้งแต่เด็กละ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราชาร์จแบตนะคะ ได้มีการทบทวนตัวเองว่าวันนี้ agenda เราจะมีอะไรบ้าง ยิ่งอยู่กับตัวเองอ่ะมันยิ่งได้กลับมาดูว่าเราขาดตกบกพร่องอะไรบ้างและพัฒนาตัวเองอะไรได้อีกในแต่ละวันนะคะ ดังนั้นก็ก่อนเข้าออฟฟิศก็จะมีสวดมนต์อะไรเงี้ย คือจัดการตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เข้าออฟฟิศนะคะไป brief งานทีม ช่วงบ่ายจะเป็นช่วงไปหาลูกค้าแล้วก็ไปออก site อีกค่ะ แล้วก็ช่วงเย็นก็จะเจอแฟนค่ะไลฟ์สไตล์มีประมาณนี้ค่ะ ถ้าพูดถึงสไตล์การทำงานก็คือเป็นคนจริงจังมาก ถ้าถามทีมก็จะเป็นคนแบบ perfectionist แล้วก็ไม่ปล่อยค่ะ detail เล็ก detail น้อยเราจะเอาให้อยู่หมัด งานทุกอย่างจะต้อง perfect ก่อนออกไปหาลูกค้า อันนี้คือสไตล์การทำงานจือ แต่ถ้าถามว่านอกงานเราเล่นเลยเราเป็นพี่น้องเราเป็นครอบครัว เราปาร์ตี้หนักมาก เราเต้นเราร้องเพลง คือที่ออฟฟิศก็มีไมค์คาราโอเกะอยู่ที่ออฟฟิศด้วยอะไรเงี้ย คือจริงๆ เราอยากให้ที่นี่เป็นศูนย์รวมของคนเก่ง แล้วก็อยากให้เขารู้สึกสนุกเวลาเขาทำงาน แต่เวลาเราเช็คงานก็จะมี standard แล้วก็มาตรฐานค่ะ สไตล์การแต่งตัว ทุกคนจะบอกว่าจือแต่งตัวเก๋ แล้วจือชอบแต่งตัวมาก จากที่บอกว่าอยากเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์จริงๆ ไม่ใช่อะไรหรอก คือชอบแต่งตัว ชอบ cutting ที่แบบดีไซน์แปลกๆ pattern แปลกๆ แล้วก็รู้สึกว่ามีการคิดอยู่ในนั้น มี pattern ที่ไม่เหมือนใครอะไรอย่างเงี้ย ก็สไตล์การแต่งตัวถ้าเห็นอะไรที่มันไม่เหมือนใครจะพุ่งเลย thesis น้องศิลปากรก็จะไปนั่งอยู่front row แล้วก็แบบฉันจับจองฉันจับจองฉันจับจองเพราะก็รู้ว่าแบบมีตัวเดียวในโลกจะรู้สึกว่ามันเป็นงานศิลปะสำหรับจือค่ะ ดังนั้นจะ200 20,000 200,000ซื้อได้หมด คือไม่เกี่ยงราคามันอยู่ที่ว่าถ้าจือถูกใจคือจือ happy ที่จะลงทุน สิ่งที่ทำให้มีความสุข ถ้าแต่ก่อนคงบอกว่าได้รางวัลระดับโลกแล้วมีความสุข แต่ตอนนี้achieve มาหลายอันจนรู้สึกว่าจริง ๆ แล้วเรากลับบ้านแล้วเรามีความสุขมากกว่า เรามีคนที่ให้กำลังใจเราเวลาเราเหนื่อยๆกลับบ้าน แล้วก็มีคนยินดีกับเราที่เราอยู่ในสายงานนี้ทำได้ดี มีคนยอมรับ มีคนภูมิใจ มันดีกว่ากลับบ้านแล้วไม่มีใครอะค่ะ จือเคยอยู่ในช่วงหนึ่งที่ไม่คุยกับที่บ้าน ถึงเราจะได้รางวัลระดับโลกอะไรแล้วมันไม่มีความหมายอะไรเลยกลับบ้านแล้วมันแห้งเปล่าอ่ะ แต่เดี๋ยวนี้คือกลับมาดีกับครอบครัว แล้วก็ดูแลครอบครัวได้ดีมาก ตอนนี้คือบอกได้เลยว่ารักครอบครัวมากค่ะ ความสุขของเราก็คือกลับไปเห็นทุกคนมีความสุขค่ะ เป้าหมายจือคือจืออยากมีครอบครัวที่อบอุ่นเป็นของตัวเองจืออยากมีออฟฟิศที่ run เป็นระบบ แล้วก็สามารถ run โปรเจกต์แบบ professional ได้ run โปรเจกต์ระดับโลกได้ แล้วก็อยู่ในวงการนี้แบบ sustain จริง ๆ อันนี้คือสิ่งที่จือตั้งใจไว้ค่ะ